ลงมาชมสวนกันหน่อย เดือนนี้เดือนพฤศจิกายน 2565 นะจ๊ะ ต้นยางนาต้นนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมาก ตอนนั้นทำท่าจะตายแล้ว แต่ พอฟื้นตัวได้สูงท่วมหัวแล้วจ้า คุณตามาตัดหญ้าให้สวนป่า ต้นสักก็สูงชะลูดแล้ว มีมะพร้าวน้ำหอมแซมด้วย มาตามยายมาแล้ว มีต้นเตงก็สูงชะลูดแล้วจ้า เกือบถึงบ่าแล้ว ใบเบ้อเร่อเลยจ้ะ นี่แตกยอดใหม่ มีหลานๆมาเที่ยวชมสวนด้วยกัน โอ้ อันนี้อวบแล้วว่า น่าจะปีได้นะเนี่ย นี่ก็ต้นเต็งจ้ะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นต่อสิ ยางนาต้นนี้ก็โตแล้ว น่าจะไม่ตายแล้วล่ะ เนี่ยดูสิคะ อันนี้ปลูกพร้อมกัน ตัวนี้ก็เริ่มโต ค่อยๆโต ไม่เป็นไรให้เวลาเขา ถ้าเขาตั้งหลักได้ก็พุ่งปี๊ดเลยแหละ เสียงคุณตาตัดหญ้า ต้นพยอมเธอก็ยังเท่าเดิม ต้นสัก อันนี้ต้นอะไร อ๋อ ตายไปแล้ว เหลือแต่ต้นหญ้า อันนี้เจ้าดอกปีบก็ตามมาด้วย นาตัวนี้ก็ตั้งตัวได้ละ แกนๆอย่างเงี้ย พอตั้งหลักได้ก็จะสูงทุ่มหัวละ เห็นอย่างนี้ก็เริ่มชื่นใจขึ้นมาบ้างละ ต้นไม้ที่ปลูกขึ้นมาเอง กับคุณตา พอได้เห็นเขาโตวันโตคืนแล้วก็มีความสุข เดี๋ยวไปดูต้นเต็งที่ยังไม่ฟื้นสิ ดูมะฮอกกานีต้นนี้สิ เขาไปถึงไหนแล้วเธอยังอยู่เหมือนเดิมเลยต้นนี้แกลน ก็ไม่เป็นไร ปล่อยเขาไป เดี๋ยวเขาก็โต ต้นเต็งต้นนี้ก็เริ่มละเริ่มแตกยอดละ ที่ปลูกมาพร้อมๆกันต้นไหนบางต้นเขาโตเขาก็สูงชะลูดขึ้นไปเลย ต้นสักต้นนี้ก็แกร่น ยางนาต้นนี้ท่วมหัวแล้ว ต้นนี้ก็พอจะเริ่มขึ้นมาแล้ว เด็กๆก็ตาม ไปไหนก็จะคอยตามกันไป ต้นกระถินต้นปอสาเธอจะสูงไวมาก เป็นต้นนี้ปลูกใต้ร่มต้นสะเดา แต่เธอก็งามอยู่นะ นี่เป็นเต็งพยุง